สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับ วันนี้พามา ไหว้พระขอพรนะครับ ชื่อว่า หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับ ก็อยู่ที่หนองแคสระบุรีเรานี่เองนะครับ ตามประวัติบอกว่า พบเมื่อวันจันทร์ที่ 2 ขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 ปีกุน พ.ศ. 2502 นะครับ องค์หลวงพ่อเป็นดินโบกปูน ทับตกแต่งองค์ หลวงพ่อและประดิษฐานอยู่บนคันคลองระพีพัฒน์ ฝั่งทิศตะวันออก ต่อมาได้มีคนงานชลประทาน นะครับ ที่ประตูน้ำ พระเอกาทศรถมาขุดดินบริเวณนี้ไปถมซ่อมแซมตามตลิ่งน้ำที่ น้ำเซาะพัง ขุดดินไปหลายวันแล้วจนถึงองค์หลวงพ่อซึ่งเป็นดินที่แข็งมาก คนงานขุดดินไม่เข้าจึงได้ขุด ดินไปรอบๆเท่าที่จะขุดได้ ต่อมาดินก็ได้แตก เป็นรูปองค์พระ ไม่มีใครคาดคิดว่าเป็น องค์หลวงพ่อ ชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างก็มามุงดูกันเป็นจำนวนมาก บางคนก็พูดว่าเป็นพระพุทธรูปมาเกิด ในปีพ.ศ. 2505 ทางกรมชลประทานมีคำสั่งให้เอารถขุดปราบทาง ทำถนนบนคันคลองจากท่าหลวงถึงอำเภอหนองแค ระหว่างถึงองค์หลวงพ่อรถ ได้ขุดไปรอบๆฐานเกือบจะถูกองค์ หลวงพ่อก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น ฟ้าได้ผ่าลงมากลางแจ้งทั้งที่ท้องฟ้าก็ปราศจาก เมฆฝน คนขับรถรีบหยุดรถแล้วกระโดดลงมากราบขอขมาอภัย แล้วรถขุดก็ไม่กล้าขุดใกล้องค์หลวงพ่ออีกต่อไป ทำให้ถนนบนคันคลองระพีพัฒน์ต้องเบี่ยงหลบองค์หลวงพ่อดังที่เห็นในปัจจุบัน ในปีพ.ศ. 2548 วิหารหลวงพ่อแต่เดิมที่เป็นวิหารไม้ ได้ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา ทางคณะกรรมการมูลนิธิองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์และชาวบ้าน ตลาดหนองตาโร่ ได้ลงความเห็นร่วมกันที่จะทำการก่อสร้างวิหารองค์หลวงพ่อ สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ใหม่ แต่ยังขาดทุนทรัพย์จึงได้ก่อตั้งองค์พระป่าเพื่อหาทุนทรัพย์เริ่มต้น ด้วยอาศัยบารมีแห่งองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์และผู้ที่เคารพและศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อ ได้ร่วมทำบุญสมทบทำให้การดำเนินการก่อสร้างวิหารองค์หลวงพ่อก็สำเร็จลุล่วง ใช้เงินบริจาคทำบุญทั้งสิ้นประมาณ 6 ล้านบาท โดยเป็นวิหารจตุรมุขพร้อมศาลาทรงไทย อย่างสวยงาม และได้ทำบุญสมโภชฉลองวิหารหลวงพ่อเมื่อวันที่ 3-4 มีนาคม 2550 ก็อันนี้โดย ประวัติโดยคร่าวๆนะครับ เพราะมีอยู่ประวัติอยู่หลายกระแสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านที่ สนใจ ศึกษาประวัติอย่างลึกซึ้งก็ ไปค้นหาใน Google เพิ่มเติมนะครับลุงถาเอามาเล่าให้ฟังพอสังเขปนะครับ ถัดจากวิหารหลวงพ่อมานะครับ ก็จะมี ศาล อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เป็นศาลเจ้า ศาลเจ้าพ่อหมื่นราม นะครับ อยู่ใกล้ๆกันก็ ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์มาก หลังจากกราบขอพรหลวงพ่อแล้วก็ มาที่ศาลเจ้าพ่อ หมื่นรามนี้ นะครับ บริเวณข้างๆสมัยก่อนเนี่ย นะครับก็จะมีกระถางมี บริเวณให้ใช้ จุด ประทัด นะครับ จุดประทัดจุดธูปเพื่อที่จะแก้บนหลวงพ่อนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ ไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าเสียงดัง เกินไปนะครับ ที่เห็นก็คือ คลองระพีพัฒน์นะครับ ที่ องค์หลวงพ่อเนี่ยนะครับ สามารถปิดทองได้นะครับ การปิดทองก็ ทาง วิหารนี่ก็มีการจัด ทองคำเปลวไว้ให้ใส่ผ่านไว้ให้แล้วนะครับ ก็ สามารถหยิบไป ปิดทองที่ องค์หลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะครับ โดย ก็ทำบุญก็จะมีตู้ให้ทำบุญตามจิตศรัทธานะครับ ตามกำลังศรัทธา ก็เข้าไปปิดทองที่องค์หลวงพ่อได้ บริเวณด้านหน้าก็ตรงนี้ก็ไม่ให้จุดธูปจุดเทียนนะครับ สมัยก่อนจุดกัน ข้างในนี่แหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ให้จุดแล้ว อันนี้คือบริเวณ ทางเข้านะครับ บริเวณทางเข้า ก็สามารถไป อธิษฐาน เสี่ยงทาย ใบเซียมซีได้ นะครับ ข้างหน้าที่เห็น ลงไปก็จะเป็นท่าน้ำนะครับสำหรับปล่อยปลา ใครที่ต้องการ ให้อาหารปลาครับไม่ให้ปล่อยปลา สำหรับไปให้อาหารปลา ทำทาน ได้นะครับ ฝั่งขวามือ นะฝั่งขวามือที่เห็นก็คือ ประตู ระบายน้ำเอกาทศรถนะครับ ก็นอกจากไหว้พระแล้วก็สามารถ ให้อาหารปลา แล้วก็เข้าไปเที่ยวที่ ประตูน้ำเที่ยวชมประตูน้ำนี้ได้นะครับ ตามประวัติบอกว่านับตั้งแต่ องค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานณวิหารริมคลองระพีพัฒน์ ประชาชนที่สัญจรผ่านเส้นทางริมคลองระพีพัฒน์ต่างแวะกราบสักการะ องค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกวันอย่างไม่ขาด ทุกคนที่มากราบสักการะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ต่างก็ประสบความสุขความเจริญหลวงพ่อมีความศักดิ์สิทธิ์มากใครมาบนขออะไรก็จะได้สมความปรารถนา ดังจะเห็นได้จากงาน วันเดือนเพ็ญ กลางเดือน 12 ของทุกปีจะมีการจัดงาน 15 วัน 15 คืน รวมทั้งงานปีใหม่ด้วยนะครับ ใคร ได้มากราบนมัสการองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สักครั้งหนึ่งก็นับว่าเป็นสิริมงคลและเป็นบุญ ไปตลอดชีวิตนี้นะครับส่วน คำบูชาหลวงพ่อ ลุงฐาได้ใส่ไว้ใน เนื้อเรื่อง นะครับในเนื้อเรื่อง ก็ท่านที่สนใจก็เข้าไปดู ได้นะครับ ตอนนี้มีปลาเยอะครับ นะเป็นเขตอภัยทานเหมือนกันนะครับแถวนี้เป็นเขตอภัยทานก็คือ ห้ามตกปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยฮะทางคลองระพีพัฒน์ ที่ขุดมานะครับก็ต้องเบี่ยงหลบ วิหารหลวงพ่อนะครับซึ่งเมื่อก่อนยังไม่เป็นวิหารที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของ องค์หลวงพ่อท่านนะครับ ด้านฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันนะครับก็จะเป็นตลาดสด ที่เห็นไกลๆนู่นนะครับเป็นตลาดสดมี กับข้าว มีผัก พืชผักผลไม้นะครับเนื้อสัตว์ต่างๆเป็นตลาดค่อนข้างใหญ่ครับ ถ้าไปตอนเย็นก็ ไหว้พระเสร็จแล้วก็ ซื้อกับข้าวกลับบ้านไปทานที่บ้านได้ เมื่อกี้ถ้าตรงไปก็ไปออกหนองแคครับ อันนี้ถ้าตรงไปก็ฝั่งนี้ถ้าตรงไปก็ไปออก ที่วัด ตะโกวัดหลวงพ่อรวยนะครับขึ้นไปทาง อำเภอ ท่าเรือ อำเภอท่าเรือไปที่สระบุรีนู่นนะครับ ที่เห็นก็เป็น รูป เหรียญ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ รุ่นต่างๆที่ ได้มีการสร้างขึ้น ก็จะ เป็นภาพใส่กรอบไว้ สวยงามครับ ที่นี่ก็มี รู้สึกจะมีให้บูชา เหมือนกันนะครับแต่ว่าลุงฐาก็ไม่ได้ เข้าไปบูชาหรอกนะครับก็ได้ชมก็เป็นบุญตาแล้ว สำหรับคลิปนี้คงขอจบด้วย เวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ติดตาม รับชม นะครับก็มีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ